ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวชินารินทร์ นวินดาวุฒิ เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 อายุ 32 ปี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประวัติด้านการศึกษา ศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ การปฏิบัติงานในรอบการประเมิน ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่งครูกศน.ตำบล สกร.ระดับตำบลห้วยราช อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวณัฐนิชา อินทรโสภา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยราช นักศึกษาในความรับผิดชอบ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 50 คน ประกอบด้วย นักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 14 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 33 คน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลการบริหารจัดการ ดังนี้ ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์ เว็บไซต์ หรือแฟนเพจสกร.ตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ตลอดจนมีการรายงานผลการดำเนินงานเป็นที่เรียบร้อย ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล จัดทำแผนปฏิบัติการ และการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 50 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียน ตลอดจนจัดทำปฏิทินพบกลุ่ม และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน จำนวนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 90 การเข้ารับการทดสอบทางการศึกษา NNET คิดเป็นร้อยละ 87.50 ครูมีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค และตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ อยู่ระหว่างการดำเนินการของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ได้แก่กิจกรรมดังต่อไปนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้ เสริมสร้างสุขภาพ รู้ทันซึมเศร้า เข้าใจวิธีรักษา จำนวน 1 โครงการ เป้าหมาย 3 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 4 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการสร้างทักษะชีวิตวิถีใหม่ ประชาชนในชุมชนสร้างอาหารเป็น เป้าหมาย 2 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 3 คน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวิถีชีวิตประจำวัน เป้าหมาย 1 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 3 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีการนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเดิม สร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ ลดรายจ่าย และพัฒนาตนเองและครอบครัว และอื่น ๆ ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีกิจกรรมอาทิเช่น กิจกรรมหมุนเวียนสื่อน่ารู้ กิจกรรมแจกหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชน และอื่น ๆ การจัดกิจกรรมดังกล่าว มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 269 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ครูกศน.ตำบลห้วยราช ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ใน 4 ศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ศูนย์ดิจิทัลชุมชน และศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 33 กิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมสืบสานประเพณีรดน้ำขอพร เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โครงการหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ฟังธรรมวันธรรมสวนะ โครงการอบต.เคลื่อนที่พบประชาชน และอื่น ๆ ตลอดจนกิจกรรมอื่น ๆ ที่ได้รับการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรด้านดิจิทัล 8 ด้านสำหรับประชาชน ผ่านแพลตฟอร์มด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการสุขาดีมีความสุข และได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลประชาชนที่มีอายุระหว่าง 15-60 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เรื่อง สกร.ตำบล 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานตามนโยบายเร่งด่วน อาทิเช่น งานพัสดุ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานอัธยาศัย งานภาคีเครือข่าย การทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบออนไลน์ การจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ การเข้าร่วมประชุมสัมมนา การร่วมงานรัฐพิธีต่างๆ และการจัดทำคลิปการสอนความรู้ทั่วไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานทุกท่านสำหรับการรับชมรายงานผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้นำเสนอข้อมูลต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ